กูน่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วจึ๊กจึ๊กจึ๊กนักมาอีกแล้วเอาเขาแล้วก็ยิงเหี่ยเลยอ้าวยิงเหี่ยแล้ว คอยทายได้ขอไม่ได้จักได้บ่ อ่าตัว สบายดีสบายดีเบอร์สุคน วันนี้ก็กลับมาจากขายของ ขายดีเทน้ำเททา แก่เมื่อจะมีอยากได้ <laughs> แก่มาสำนักแก่กลับไปสำนั้น
คือมั่งว่า
เขาเจ้าอยากขายจังเนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นต้นค่ำต้นแรงแล้วพี่น้องเอ้ย รถกายามใดจะจะปิ้น เขารถก็เป็นงองแงกงองแงกงองแงกอยู่จะสิลงคลองมื้อใด โอ้ย โอ้ย จะคือว่าโอเป็นบัดที่ถ่ายกล้อง
นี่แก่แล้วเนาะ
จับโทรศัพท์แต่ว่าโอเป็นพี่น้องเอ้ยปากกึกไปเลย จะเอาลงหมอลงว่าบ่เป็นก่อน ว่าอ่ามันสิปีนว่าอยู่
ได้ซื้อรถนี่มา รถจกรถด้ามีเบิด เอาแล้ว
อ่ะเราขอทางเลย ใกล้สิฮอด บ่ผู้ม่วนแถวๆนี้
บ่เท่าไปแล้วบ่เท่าจะได้
แม่นบ่
เออ
เอาไปเอาเมียเราเลยเนาะ ใกล้สิฮอดทางหัวคอนแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมตัว นี่คือทางเวบ้านเฮาคุณน่ะพากันลงคลองได้เห็นว่ากัน ทางแม่บ้านโคก
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ่าตก สิมาเบิ่งเบิ่งแน่นี่ ผักแค่นี้ <laughs> โอ้ยกินขี้ฝุ่น บ่ไหวบ่ไหว เสื้อสีขาวอย่าใส่มาเด้อพี่น้องเอ้ยแถวนี้ มันสิเป็นสีโอวัลตินเบิด ใครจะใส่เสื้อสีอันโอวัลตินมาไว้ก่อนแล้วคนจังจับพิรุธบ่ได้ ทางบ้านเราคือเป็นจั่งซี้เนาะ โอ้ ยกล้อเลย จากกันปีนตรงนี้ยังขักแล้วผม ไม่ได้ไปนั่งภาพคุณมาจากอะไร
นั่งก็ได้แล้วแต่
ยังจะพักยาก โอ้ควันเป็นควันเนาะ อยู่แนมหลังนะมันจะลงคลองเลยปุ๊บ โอ้ย จับเยื่องจนว่าเมื่อยแขน หาก็ได้สามนาทีพี่น้องเอ้ย เพื่อฮอดบ้านจักสิว่าจังใดด้านนี้แขนลอยด้านนี้
มองไป
พุ่นน่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วจึกจึกนักมาอีกแล้วเอาเขาแล้วคือสิเหี่ยเลย
ไม่แก่เขามันตายวะ
เขามันคือดุนอยู่ข้างเดียวเว้ย
บอกว่า
พุ่นน่ะ
แก่หรอวะ
ควันมาหาควันแม่นแม่นอาจจะเป็นขี้แกบ อ้าวสิเหี่ยแล้ว คอยทายได้ขอยบ่ได้จักได้นี่บ่ อ่าตัว บางคนเอาขี้แกบบ้านโคกบ่นี่ ขี้แกบก็เป็นราคาพี่น้องเอ้ย สอบหนึ่งสามสี่พัน จะก็เอามือเห็ดอีกแล้ว เอามาใส่หน้าบ่เนาะคือว่าเอามาเห็ดอัน เห็ดห้ำบ่ เห็ดห้ำไปเกลือปลาบ่ ขับรถก็เป็นยากแหละ เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ แต่จะพาเขาสิ่งไร
หืม
เขาอยากตกห้องเลยเป็นตัวอย่าง
หมด หมดตกแล้ว
ว่าเป็นเงียงทั้งนี้เลย
ทางไหน
เป็นเงียงทั้งเฮ้าพี่เลย
บ่ยาก เอาจากนี้
เออไปทางนั้นดีกว่า
นี่อย่างนี้ก็ได้
เอาเงียงทางนี้ใครเนี่ย ลอยแขนในกระปานี่เดี๋ยวนี้นะ ที่พูดร้ายพี่น้องเอ้ยอัดปากอัดดัง ผู้ทางหน้าผู้ทางหน้าบ่เป็นหยังผู้ทางหน้านะ บ่ได้หายใจทางหูดัง บ่ได้หายใจทางหูดังบ่ได้ชวน เห็นแต่ โอ้ย ยัง ให้กันเอากล้องถ่ายเอาให้ขับไปเขาไว้เขาเป็นตาถ่าย เป็นตาถ่ายเด้อเดี๋ยว คือเราเห็น เราเห็นหัวอ่อมอันฝูงสลีแล้วนะ แล้วให้แล้วหน้าอะไรก็ ฝนบ่ตกเลยก็ฝุ่นความกุ้ง ขี้ฝุ่นควันไงคักมันยัง <coughs> สิแหละพี่น้องเอ้ยตกแรงมากก็บ่มี อาชีพ เฮ็ดหาจักสิเฮ็ดสิหาไปซัก ไปหาขายเครื่องก็บ่ได้ขาย เพราะเพิ่นว่าสิปลูกมักแตงมักเต้าขายก็เพื่อมันสิเป็น ไผก็ปลูกไผก็ปลูกจักสิขายให้ไผบัด มีแต่ อย่างเดียวไปหาเงินอยู่ประเทศไทยอย่างเดียว
จะย่างก็บ่เอา
เอาละไหม
ไม่บ่ถืออะ
เออ โอ้ใช้แว่นตายังบินมาตำตายังใหม่กันเนาะ นี่นะ ค่อยๆ ค่อยๆ
เออทีนี้ผมก็ยาก
สามตีนได้บ่เป็นสี่ตีน
เราก็ยาก
นี่เดี๋ยวปล่อยให้สิตกก่อน
ต้องยังงานบ่ตก
นั่ง บิ่งเดียวนึง นั่งใกล้เจ้าบ่ได้ยันไฟสัตว์ นั่งห่างๆกัน ห่างกันเพราะสินั่งใกล้กัน เอาว่าใช้แว่นตานี่
บ่
อย่าว่าขับเนี่ย น่ะ ใช่แล้ว
เบิ่ง เบิ่งเด้ออย่าเสื้อผ้าตก
ตกบ่ตกบ่จักก็ตกตกน้ำก็ดียมจังเบิดไปน้ำ ไปขายก็บ่ได้ขายให้มันเหี่ยไปน้ำทาง เมื่อเมื่อกันจังสบาย อ่า โอ้ย เอาคนหมวกก็ปลดบ่ได้ปะเนี่ยเอา โอ้ย มันเป็นยังไงนี่ มันก็ของอย่างซี่นี่
เออ
โอ้ได้แล้ว ผมจะรุด ผมหยุ่งมาเลย ลมพัดตึง ผ้าปิดปากก็เหี่ยบัดนี้เอ้าจะเหี่ยทางใด ขี่มาแต่แต่โดนๆนี่ยังบ่ฮอดสิบนาทีอยู่เนาะ ทางบ้านเรานี่แสดงว่า เข้าไปนี่ประมาณสิบห้านาทีเนาะ ผมหลุดเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยแขนแล้วจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ
แน่จงไว้แท้
จบแล้วเมื่อยแขนเลย นานหอดก็รอเฮือนกันเลย ทางกะขี้พุ่นง่ายกลุ่มๆพุ่นน่ะป้าเจ้าจะบ่เห็นว่าทาง เบิ่งเอานี่ เบิ่งเอาเบิ่งเอา มื้อหน้าไปขายเครื่องที่ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยสิไปขายอยู่บุญบัดนี้ มาอุดหนุนให้เด้อผู้ใดอยู่ใกล้ พู้นน่ะ ควันตุบๆ อันนี้ก็คือหน้าร้านอ่าน้องบิวลี่ ลูกสาวบ่าวเตียงทอง กายหน้าร้านหาก็ฮอดเรือนเพิ่นเรือนสาวนางยังบ่ฮอดอยู่ กันสั่นก็บ่มีจับ บึ้มๆไปแต่ละ ลอยแขนน่ะยังบ่ฮอดอยู่ ขี้ฝุ่นกินหัวบ่แหละพี่น้องเอ้ย จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ขอบใจสำหรับ เอ่อผู้ที่มารับชมจนจบเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่ หัวหยุ่งหัวยอง